ไว้เฉยนะคะอ่ะเด็กๆคะในส่วนของวันนี้นะคะเป็นการเรียนในรายวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ วิทยาการคำนวณครั้งสุดท้ายนะคะเป็นเมนูที่สิบเจ็ดนะคะซึ่งวันนี้จะเป็นงานต่อเนื่องจากการสร้างแอปพลิเคชันนะคะเมื่อนักเรียนสร้างแอปพลิเคชันแล้วนักเรียนต้องนำเสนอให้เป็นค่ะนะคะในอนาคตถ้านักเรียนสร้างแอปพลิเคชันมานะคะ บางทีนักเรียนทำเป็นประกอบเป็นอาชีพนะคะหรือเข้าแข่งขันอะไรก็แล้วแต่นักเรียนก็ต้องนำเสนอโครงงานหรือแอปพลิเคชันของนักเรียนให้มันน่าสนใจนะคะซึ่งในการนำเสนอโครงงานนั้นครูได้สอนนักเรียนเป็นครั้งที่สิบสามนู่นนะคะครั้งที่สิบสามนู่นนะตัวอย่างการพัฒนาโครงงานนักเรียนสามารถไปดูได้นะคะเกี่ยวกับการนำเสนอโครงงานว่าในการนำเสนอโครงงานนั้นเขาต้องการให้นักเรียนนั้นสามารถ นำเสนอจุดสำคัญนะคะว่าโครงงานนั้นสามารถแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะคะและอธิบายเฉพาะขั้นตอนที่สำคัญสำคัญและนำเสนอผลลัพธ์ให้น่าสนใจดังนั้นผลลัพธ์ผลการนำเสนอต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นกระดาษนะคะเป็นโบรชัวร์เป็นแผ่นพับหรือว่าเป็น โปสเตอร์นะคะหรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโออย่างที่ครูจะสอนในครั้งนี้ให้นะคะซึ่งในการเรียนครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สิบเจ็ดนะคะครูก็พาเข้าไปที่เมนูที่สิบเจ็ดนะคะนำเสนอโครงงานตัวนี้นะคะนักเรียนคะทำงานชิ้นเดียวและได้คะแนนทั้งสองรายวิชาอีกเช่นเดิมนะคะก็คือในการนำเสนอโครงงานครั้งนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ Canva แต่เวลาในการทำมันจะมีน้อยนิดนึงเนื่องจากว่าครูจำเป็นจะต้องได้ผลงานของนักเรียนมาเพื่อจะประเมินแล้วก็ให้คะแนนนักเรียนแล้วก็ส่งคะแนนในระบบ เอส จี เอส ตามเวลาที่กำหนดนะคะดังนั้นนักเรียนก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทำนิดนึงแต่มันไม่ได้ยากมากมายนะคะวันนี้ครูพาเข้าไปดูแล้วกันว่าทำอย่างไรนะคะอ่ะทีนี้ครูพาไปที่หน้า Canva แล้วกันนะคะ ในการนำเสนอ งานเนี่ยนะคะเราสามารถสร้างการนำเสนองานได้หลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะวันนี้ครูจะสอนการนำเสนอในรูปแบบคลิปวิดีโอนะคะดังนั้นวันนี้เราจะไปเลือกงานนำเสนอแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวไปดู แป๊บนึงอ่ะอันนี้โอเคถูกต้องแล้วนะคะเราจะไปเลือกงานนำเสนอแบบนี้นะคะขนาด เก้าร้อยยี่สิบ คูณคูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะคะแบบนี้นะคลิกเข้าไปนะคะเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าจอที่เป็นแนวนอนนะคะซึ่งอันเนี้ยนะคะสามารถเป็นคลิปวิดีโอที่จะไปนำเสนอในแอปพลิเคชัน YouTube ก็ได้นะคะซึ่งนักเรียนต้องสังเกตนิดนึงว่า นะคะในการที่นักเรียนจะ สร้าง คลิปวิดีโอเพื่อนำเสนอในแอปพลิเคชันใดขนาดแอปของแอปพลิเคชัน หรือการนำเสนอในแอปพลิเคชันนั้นมันเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ถ้านักเรียนจะไปใส่เป็น YouTube นักเรียนก็อาจจะต้องอทำเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แต่ถ้านักเรียนเอาไปใส่เป็นเขาเรียกอะไรนะ TikTok ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแนวตั้งนะคะ นักเรียนก็ต้องอออกแบบให้ ตรงตามเป้าหมายที่นักเรียนจะไปนำเสนอนั่นเอง วันนี้วันนี้ อ่ะไม่เป็นไรนะคะ ในส่วนของการทำงานนะคะ นักเรียนต้องอัปโหลดคลิปวิดีโอของนักเรียนนะคะ ที่เป็นการอธิบายแอปพลิเคชันแต่ละหน้านะคะ ซึ่งครูจะนำคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ ในผลลัพธ์ของแอปพลิเคชันครูเนี่ยนะคะ ไปขึ้นในเว็บไซต์ งานที่ สิบเจ็ด ละกันให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้ครูอัดคลิปหน้าวิดีโอค่ะนะคะครูทำอะไรบ้างล่ะ ดูซิคลิปวิดีโอครูมีประกอบด้วยกันอยู่กี่กี่หน้า หกหน้านะคะ หน้าแรกนะคะเป็นการบอกว่าเอ๊ะฉันจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์การแปลงค่าเงินบาทเป็นเงินวอนนะอ่ะทีนี้พอไปหน้าที่สองนะคะ เราก็จะนำเสนอว่าเอ้ยหน้าที่เราเปิดมาครั้งแรกในแอปพลิเคชันของเรา หน้าตาเป็นอย่างนี้นะอ่ะสร้างมาจากแอปพลิเคชัน แอป Inventor นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแอปเอ่อ Canva นั่นเองนะคะ ทีนี้พอหน้าต่อไปก็เกมใช่ไหมอ่า Change นะคะ About แล้วก็ Project จบเลยนะคะ มีแค่นี้ที่เราจะทำนะคะ วิธีการทำอย่างไรอ่ะนักเรียนคะ นักเรียนจำสิ่งนี้ได้ไหม เราเอาอะไรมาคะ เราเอาอะไรมา นี่ กรอบไงคะ กรอบที่เป็นอ่ะทุ่งหญ้า แล้วก็ภูเขา ใช่ไหม เราเอามาแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะเอาไปใช้ในการออกแบบ ของเราได้นะคะ เราอัดวิดีโอแค่นิดๆหน่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ อ่า เดี๋ยวลองเอามาใส่ดิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมานีมีนา นักเรียนชั้นม สี่ทับหก เลขที่ สี่สิบห้า วันนี้จะมานำเสนอโครงงานการพัฒนาแอปพลิเคชัน เปลี่ยนค่าเงินวอนและเงินบาทค่ะ
อ่า ครูพูดง่ายๆเลย เดี๋ยว เดี๋ยวหัว หัวจะขาด ขยับนิดนึง นะคะ อ่ะ ครูแค่พูดบอกว่า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมานีมีนา นักเรียนชั้นม สี่ทับหก เลขที่ สี่สิบห้า วันนี้จะมานำเสนอโครงงานพัฒนาแอปพลิเคชันแปลงค่าเงินบาทกับเงินวอนค่ะ มีแค่นี้เองนะคะ นักเรียนสามารถไปถอดคำพูดของครู แล้วก็เอาไปทำการ ออกแบบงานของนักเรียนได้เลย ทีนี้พอหน้าที่สองนะคะ ครูก็เอาวิดีโอขึ้นไปค่ะ อัดวิดีโอสั้นๆนะคะ ลูกอย่ายาวนะ เอาแค่เรื่องของเรานะคะ
ในหน้าแรกของแอปพลิเคชันเป็นการออกแบบจากโปรแกรม Canva นะคะ เป็นการออกแบบโลโก้ให้น่าสนใจ น่าเข้าไปใช้งานค่ะ
อ่า เขาบอกว่าหน้านี้นะคะ เป็นการออกแบบ แอปพลิเคชันจาก Canva นะคะ ออกแบบโลโก้ให้น่าสนใจและน่าเข้าไปใช้ เอ๊ะ เราจะทำยังไงล่ะ เราก็เอากรอบที่มันเป็นรูปแบบของอ่ามือถือมานะคะ ครูลองดูซิครูไม่แน่ใจว่าวันนี้อ่า เน็ตครูมีปัญหาหรือเปล่านะคะ โอเคได้ได้อยู่ได้อยู่นะคะนักเรียนก็ไปหาดูว่าให้มันเป็นรูปร่างของหน้าจอมือถือเพราะว่าเราจะนำเสนอแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนมือถือของเราใช่ไหมคะจากนั้นนักเรียนไปแคปหน้าจอแต่ละหน้าจอของนักเรียนมาเวลานักเรียนเล่นใช่ไหมคะนักเรียนก็เอารูปไปใส่ เห็นไหมคะนี่เลยเห็นไหมเป็น แอปพลิเคชันบนมือถือแล้วก็กำลังอธิบายอยู่หน้านี้พอดีนะคะจากนั้น
ในหน้าที่สองนั้นเป็นการเล่นเกม
อ่าสมมุติว่าครูเอาแบบนี้มานะคะครูยังไม่ได้ลากให้นักเรียนดูเลยว่าเอ๊ะหน้าที่สองนะคะมันทำเกี่ยวกับอะไร นะคะอ่าคลิปวิดีโอของครูเนี่ยพอมันเป็นกรอบแล้วเนี่ยแทนที่ว่าจะเอารูปภาพไปใส่ได้อย่างเดียวนะมันสามารถเอาวิดีโอเข้าไปใส่ได้ พอเอาวิดีโอเข้าไปใส่แล้วก็เราสามารถปรับได้เหมือนรูปภาพที่เราเคยใช้ได้เลยนะคะ
ในหน้าที่สองนั้น
อ่าโอเคในหน้าที่สองแล้วค่ะหน้าที่สองเราก็ทำอะไรนะ อ่าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Pop Teach นะคะซึ่งความจริงเนี่ยตรงนี้ถ้านักเรียนสามารถอัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะที่กำลังเล่นนะให้คะแนนหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปเนี่ยนักเรียนก็สามารถทำได้เช่นกันแล้วก็เอาวิดีโอมาแทรกตรงนี้นะคะเล่นแค่สองสามครั้งก็พอให้ดูว่าเอ้ยมันเล่นได้นะคะเสร็จแล้วอันต่อไปคืออะไรอ่ะเขาก็พูดถึงว่าเอ๊ะ
ในส่วนของหน้า Change นะคะ เป็นการ
อ่า
แปลงค่าเงินบาทกับเงินวอนนะคะ สามารถคลิกเข้าไปในแต่ละช่อง เพื่อใส่จำนวนค่าเงินบาทหรือเงินวอน จากนั้นคลิกปุ่มคำนวณ เพื่อให้คำนวณค่าเงินบาทและเงิน
อ่าทีนี้เราก็ได้แล้วเราก็เอา หน้าแอปพลิเคชันของเราที่เราทำเนี่ยให้ให้มันมาตรงกับข้อความที่เรากำลังพูดนะคะหน้าต่อไปเป็น โปรไฟล์นะคะเดี๋ยวนักเรียนไปดูที่คลิปวิดีโอของครูแล้วกันเนาะว่าครูพูดว่าอะไรบ้างนักเรียนก็เลียนแบบครูไปนะคะอ่ะต่อไปก็โครงงานนะคะอันนี้โครงงานก็บอกว่าอันนี้คือหน้าโครงงานนะอ่าเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์แล้วก็วิทยาการคำนวณนะคะแล้วก็ จาจา นะคะแล้วนักเรียนก็ ว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะแค่นี้เลยมีด้วยกันแค่หกหน้านักเรียนทำครบแล้วค่ะ นะคะนักเรียนจะออกแบบอะไรก็ได้ให้มันดีกว่าครูก็ได้นะคะนักเรียนไม่จำเป็นที่ต้องออกแบบเหมือนครูแต่ว่าองค์ประกอบมันควรมีประมาณนี้นะคะนี่ขนาดหน้านี้มีหน้า home มันยังมีคำว่า home เลยเห็นไหมคะ เกมนะคะ มี change มีอะไรต่างๆนานาครบเรียบร้อยนะคะเวลาส่งครูให้คลิกนะคะแล้วดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี สี่ ค่ะ อ่า เอ็ม พี สี่ คืออะไรวิดีโอใช่ไหมทีนี้วิดีโอเนี่ยเอามาทุกหน้าเลยเอามาทุกหน้าเลยมันจะเรียงตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายนะคะทีนี้เราก็จะ กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะการดาวน์โหลดนะคะใช้เวลานานนะถ้านักเรียนถ้านักเรียนพูดนานหน่อยนะคะก็จะใช้เวลานานนะคะซึ่งพอมันดาวน์โหลดมาแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะให้เราเก็บไว้ที่เครื่องของเรา สมมุติว่าดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะคะ นักเรียนก็ สามารถมาเปิดดูคลิปวิดีโอของนักเรียนได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมานีมีนา
อ่า
นักเรียนชั้นม สี่ทับหก เลขแอปพลิเคชันนี้เมื่อเปิดเข้าไปจะเป็นหน้าแรกนะคะ
อ่า
เป็นการยินดีต้อน
ก็จะมีคลิปวิดีโอเหล่านี้ แล้วนักเรียนก็เอาคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ อัปโหลดมาให้ครู นะคะ อัปโหลดมาให้ครู ก็ สำเร็จแล้วนะคะวิธีการแชร์ลิงก์การนำเสนอนะคะลูก วิธีการแชร์ลิงก์การนำเสนอให้นักเรียนไปที่ นอกจากดาวน์โหลด เอ็ม พี สี่ แล้วนะคะ ให้นักเรียนไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าแชร์ลิงก์ค่ะ แชร์ลิงก์แล้วเนี่ยนะคะ นักเรียนดูนะ ผู้มีลิงก์จะดูงานออกแบบนี้ได้ โดยไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้ นักเรียนก็คัดลอกตรงนี้มานะคะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้มา แล้วก็ส่งให้ครูนะคะ ในแบบฟอร์มนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมานีมีนา นักเรียนชั้นม สี่ทับหก เลขที่ สี่สิบห้า วันนี้จะมานำเสนอโครงงานการพัฒนาแอปพลิเคชัน เปลี่ยนค่าเงินวอนและเงินบาทค่ะ ในหน้าแรกของแอปพลิเคชันเป็นการออกแบบจากโปรแกรม Canva นะคะ เป็นการออกแบบโลโก้ให้น่าสนใจ น่าเข้าไปใช้งานค่ะ ในหน้าที่สองนั้นเป็นการเล่นเกม Pop Teach ซึ่งจะเลียนแบบเกม PopCat มานะคะ โดยการคลิกที่รูปภาพนะคะ เมื่อคลิกที่รูปภาพแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปภาพไป และมีการนับจำนวนครั้งที่คลิกค่ะ ในส่วนของหน้า Change นะคะ เป็นการแปลงค่าเงินบาทกับเงินวอนนะคะ สามารถคลิกเข้าไปในแต่ละช่อง เพื่อใส่จำนวนค่าเงินบาทหรือเงินวอน จากนั้นคลิกปุ่มคำนวณ เพื่อให้คำนวณค่าเงินบาทและเงินวอนที่กรอกเข้าไปค่ะ ในส่วนของหน้า Change นะคะ เป็นการแปลงค่าเงินบาทกับเงินวอนนะคะ สามารถคลิกเข้าไปในแต่ละช่อง เพื่อใส่จำนวนค่าเงินบาทหรือเงินวอน จากนั้นคลิกปุ่มคำนวณ เพื่อให้คำนวณค่าเงินบาทและเงินวอนที่กรอกเข้าไปค่ะ ในหน้าสุดท้ายเป็นหน้าการอธิบายเกี่ยวกับโครงงานคอมพิวเตอร์ที่ดิฉันได้ทำในครั้งนี้นะคะ ซึ่งโครงงานคอมพิวเตอร์ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาการคำนวณ และวิทยาการคอมพิวเตอร์หนึ่ง ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมีคนถามครูคำถามหนึ่งน่าสนใจมาก บอกว่าครูขาหนูไม่วางอะไรแบบครูได้ไหมหนูมีแบบสไตล์การวางของหนู เอาของไปวางตรงซ้ายตรงขวาตรงหน้าตรงหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ เอาให้มันใช้งานได้ แล้วหนูจะออกแบบให้น่ารักน่าใช้งานแค่ไหนหนูทำได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะไปวางผิดที่ผิดทางแล้วครูกิจยาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ได้หนูมีสิทธิ์ที่จะออกแบบในสไตล์ของหนูค่ะนะคะอ่ะมีใครจะถามอีกไหมคะลูก อ่ะโอเค ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างห่างไกลโควิดค่ะ และทำงานส่งครูให้ทันเวลานะคะ อ่ะเจออย่าลืมไปเข้าสอบปลายภาคตามตารางที่กำหนดด้วยนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนม สี่ทับสามบ๊ายบาย See you again next time ปิดคอร์สปิด
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คอร์สสวัสดีค่ะ